วันนี้เธอเป็นอะไร ทำไมเธอขี้อ้อนจัง แงะ แงะ ทำไมขี้อ้อนจัง ตกลงไม่รู้ว่ามันเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง ตกลงเจ้าเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงเนี่ย เจ้าไชมอน ฮะ เจ้าไชมอนเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงจ๊ะ
อืม
มันเป็นผู้ชายว่าผู้หญิงมั้งน่ะ
เออน้องมาก็อยากรู้เหมือนกัน
โม่ว่าเป็นอะไรเลยนะ เป็น
กระตุ้น
โม่ว่าเป็นผู้ชาย
แต่เธอใช่ไหม
แต่ไม่มีไข่
เป็นผู้ชายแต่ไม่มีใครหรอก แต่น้องนาคิดว่าเป็นผู้หญิงเพราะมันไม่มีใคร
เออ นั่นนั่นแหละ
ตกลงมันเป็นชายหรือหญิง
ไม่รู้ <laughs> เลบุงนี่ เออ <laughs> ตูดตูดดำ สกปรก
ค่ะ
นี่ไงมันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ตกลงมันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ตกลงเป็นผู้ชายผู้หญิงใช่มัน มันไม่บอก งำงำงำ วะเอะวะเอะเอะวะเอะเอะ น้องซ้อมมันต้องเอาอาหารไปหล่อมันต้องให้หนูมันต้องให้จับ
จริงอ่ะ
เออมันไม่ใช่ครบอ่ะ ต้องค่อยๆเอาอาหารไปให้ให้มัน
อืม มันน่ารักมาก
เออมันตัวอ้วนตัวแน่นหมดเลย ตัวกันนั่นแหละตัวสีส้มนั่นแหละที่น้องนายเห็นนั่นแหละ
อ๋อมันน่ารักนะขนาดมันไม่ได้กินไร
เอาอาหารไปให้มันกินเนี่ยมันกินมันมัน ใช่มัน
นะ โอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเป็นรูปเป็นรูปไปจ่าย
วันนี้เลยมันมานอนนะว่า